สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคมหาสารคามนะครับ สาขาภาควิชาเทคโนโลยีเครื่องกล ทลบนะครับ กับผมนายภาณุพงศ์ บุญชมครับ
กับผมนายฐิติกร สิทธิจันทร์ครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอและสาธิตวิธีการใช้งานตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
สำหรับความเป็นมานะครับ ในประเทศไทยนะครับ ส่วนมากประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ เกษตรกรนะครับ ในฤดูกาลผลผลิตต่างๆนะครับ ในฤดูกาลก็จะมีผลผลิตมากมายนะครับ ก็จะทำให้ผลผลิตล้นตลาดนะครับทำให้ราคาตกนะครับ ส่วนมากเกษตรกรนะครับ จะประกอบด้วยการถนอมอาหารนะครับ ด้วยการอบการตากแห้งนะครับ เป็นต้นนะครับ โดยเครื่องนี้ของเรานะครับ จะตอบโจทย์การตากนะครับ ตาก ทางอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิก็จะเพิ่มเป็นสองเท่านะครับ สำหรับเครื่องนี้กันฝุ่นละอองแมลงนะครับละอองต่างๆ ฝุ่นผุยผงนะครับ แมลง ให้มาไม่ให้มาจับผลผลิตทางการเกษตรของเรานะครับ สำหรับเรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะประกอบด้วยแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แต่เป็นการ แสงอาทิตย์ตกนะครับ ก็จะแปลง แปลง solar charger นะครับ solar charger นะครับ จะทำหน้าที่แปลงจากแสงอาทิตย์นะครับ ให้แปลงเป็นพลังงานนะครับ แล้วกักเก็บไปที่แบตนะครับ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับสำหรับ แปลงไฟเสร็จแล้วนะครับ timer นะครับ อันนี้ก็เป็น timer ตั้งเวลานะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟฆ่าเชื้อนะครับ สำหรับ timer จะทำหน้าที่ตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลาให้พัดลมนะครับ ปิดเปิดอัตโนมัตินะครับ หรือ auto manual ก็ได้นะครับ แล้ว ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะเห็นได้ว่ามีอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์จะทำหน้าที่แปลงไฟนะครับ สิบสอง โวลต์ให้เป็น สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ คือหลอดไฟนี้ จะใช้ไฟบ้านนะครับ ใช้ไฟบ้านของเรา มันเลยจำเป็นต้องใช้อินเวอร์เตอร์นะครับ ให้แปลงไฟเป็นไฟบ้านนะครับ ส่วน แปลงไฟเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมาใช้ ในหลอดไฟนะครับ หลอดไฟด้านในของเรานะครับ ส่วน เทอร์โมมิเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเทอร์โมมิเตอร์นะครับ จะทำหน้าที่ วัดอุณหภูมิด้านในเตาอบนะครับ ว่ามีอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ ในระยะ ต่อตลอดการทดลองนะครับ
สำหรับกลุ่มตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ